สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมผลงานการติดตั้งลิฟต์ของ Cibes กันนะคะะแบบแรกเลยค่ะ จะเป็นงานติดตั้งของลิฟต์สองชั้นค่ะ ก็คือหน้างานนี้ค่ะ เป็นหน้างานที่ เป็นงานบ้านโครงการค่ะ ที่ลูกค้ามาเลือกติดตั้งลิฟต์เพิ่มนะคะ ก็โดยการที่อาจจะมีการเสริมทางลาดค่ะ ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ลิฟต์รุ่นนี้ค่ะ ชื่อว่ารุ่นออโรราค่ะ ความพิเศษเลยคือตัวแผง pattern นะคะที่เป็นลวดลายค่ะ ให้เข้ากับตัว interior หรือดีไซน์ของบ้านค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกหน้างานนึงค่ะ หน้างานที่สองค่ะ หน้างานนี้เป็น หน้างานของลูกค้าจริงๆเป็นกึ่งๆของออฟฟิศนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นงานสร้างใหม่ค่ะ ออกแบบตั้งแต่แรกเลย เราจะสังเกตได้เลยว่าตำแหน่งของลิฟต์ค่ะ เป็นตำแหน่งของตัวช่องกลางบันไดค่ะ ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นงานสร้างใหม่เลยค่ะ ดีไซน์ตัวตำแหน่งนะคะ ช่องลิฟต์ตั้งแต่แรกเลยค่ะ แล้วเราจะสังเกตได้เลยค่ะ ว่าลิฟต์ตัวนี้ค่ะ มีทั้ง ลูกเล่นก็คือจะเป็นรุ่น Cibes Air นะคะ รุ่นยอดนิยมของเราค่ะ แล้วก็รวมไปจนถึงสีของลิฟต์ค่ะ เป็นสีพรีเมียมพิเศษค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับไซต์นี้ค่ะ ก็คือเป็นงานรีสอร์ทค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายของเรานั่นเองนะคะ ด้วยความที่เป็นรีสอร์ทสเกลประมาณสองชั้นค่ะ การเลือกที่จะติดตั้งลิฟต์อะค่ะ ที่เป็นลิฟต์ที่ไม่มีเบาะลิฟต์หรือว่าไม่มีห้องเครื่องอะค่ะ ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างงานติดตั้งลิฟต์ค่ะ สามชั้นของเรานะคะ ตัวอย่างหน้างานแรกกันเลยค่ะ หน้างานนี้เป็นงานบ้านโครงการค่ะ ชื่อ The The Castello นะคะ หน้างานอยู่ที่พระรามสามค่ะ เป็นงานบ้านสามชั้น ซึ่งในส่วนของรูปแบบดีไซน์เนี่ย ก็อย่างที่เรารู้กันค่ะ ก็คืออันนี้เราดีไซน์ไว้เป็นตำแหน่งช่องกลางบันไดเลยค่ะ แล้วก็เลือกลิฟต์ที่เป็นกระจกใสค่ะ รวมถึงสั่งทำลิฟต์ในส่วนของพวกงานสีพิเศษค่ะ ให้เข้ากับตัวดีไซน์ของตัวบ้านด้วยค่ะ ค่ะ และอันถัดมาค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ ก็คือจะชื่อโครงการบูการนะคะ ที่พัฒนาการค่ะ งานนี้เป็นสามชั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าดีไซน์ของตัวลิฟต์ค่ะพิเศษนิดนึง คือเรามีการทางโครงการนะคะ มีในส่วนของการเลือกที่จะ decorate ค่ะ หรือเรียกเป็นการ wrap ลิฟต์นะคะ ให้เข้ากับตัวดีไซน์ของบ้านค่ะค่ะหน้างานที่สามค่ะ หน้างานนี้เป็นตำแหน่งติดตั้งจริงๆเป็นงานบ้านเดิมเพิ่มลิฟต์นะคะตัวลิฟต์ของเราอะค่ะ ก็คือเพิ่มเข้าไปในส่วนของ part ที่เป็นงานภายนอกอาคารค่ะ แล้วก็ เรามีการดีไซน์ในส่วนของปล่องนะคะ ให้เป็นทึบบางจุด แล้วก็เพิ่มลูกเล่นในเรื่องของความโปร่งแสง ก็คืออาจจะเพิ่มช่องกระจกบางด้านค่ะ แล้วก็ลูกค้ามีการเลือกหลังคาค่ะ ที่เป็นหลังคาจากโรงงานเลยค่ะสำหรับอันนี้เป็นงานบ้านของทางลูกค้าค่ะ ก็คือการเพิ่มลิฟต์ตัวโมเดลที่เป็น วี เก้าสิบ ค่ะ ของ Cibes ค่ะ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกึ่งๆโถงนะคะ ของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเป็นงานสามชั้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับไซต์นี้นะคะ อันนี้มีการติดตั้งที่โรงแรมค่ะ ชื่ออนันตศิลาบีชรีสอร์ทนะคะ ที่หัวหินค่ะ ความพิเศษของไซต์นี้เลยคือเรามีการติดตั้งเป็นงานเพิ่มลิฟต์เข้าไปที่ตำแหน่งคือเป็นภายนอกอาคารค่ะ ประตูลิฟต์ชั้นหนึ่งและชั้นสองและชั้นสามค่ะ ก็คือมีการเปิดกันคนละด้านค่ะ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะเป็นงานภายนอกอาคารเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นงานติดตั้งลิฟต์สี่ชั้นนะคะ ตัวอย่างหน้างานแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นงาน บ้านสร้างใหม่เลยค่ะ แต่ว่าเรามีการเลือกลิฟต์อะค่ะที่เป็นลิฟต์ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็เป็นกระจกใสด้วยเพื่อที่จะให้ลิฟต์ดูโปร่งแล้วก็ไม่อึดอัดค่ะ ค่ะสำหรับหน้างานบ้านหลังนี้ค่ะของทางลูกค้าค่ะ ติดตั้งในส่วนของรุ่นที่ชื่อว่า Cibes Air ค่ะ เป็นงาน บ้านของลูกค้าค่ะที่เพิ่มลิฟต์กึ่งๆ ลิฟต์จะเป็น semi outdoor นะคะ ก็คือชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะก็คือจะเป็นงานติดตั้งภายนอกอาคารค่ะ ส่วนชั้นสามจะเป็นการเจาะทะลุค่ะที่ตรงระเบียงค่ะ แล้วก็ลูกค้ามีการเลือกสีลิฟต์ที่เป็นสีลิฟต์พิเศษค่ะ ด้วยเช่นเดียวกันจะโทนออกทองๆนิดนึง ค่ะสำหรับไซต์นี้ค่ะเป็นงานโครงการค่ะที่เรารู้จักกันดีค่ะคือ เอ็ม คิว ดี ซี นะคะโดยรุ่นดีไซน์ค่ะที่ลูกค้าเลือกติดตั้งกันไปอะค่ะก็คือจะเป็นรุ่นชื่อว่าคลาสสิกค่ะโดยที่เราเลือกผนังค่ะเป็นแบบทึบทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเราติดตั้งในส่วนของโซนที่ เป็นคล้ายๆปล่องนะคะคือมีผนังอยู่แล้วค่ะของที่ทางโครงการได้เตรียมไว้ค่ะแล้วก็ความพิเศษเลยคือเป็นงานด้วยความที่เป็นงานสี่ชั้นค่ะแต่ตำแหน่งติดตั้งเนี่ยจุดแรกของลิฟต์อะค่ะเริ่มต้นที่ชั้นใต้ดินนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างงานติดตั้งลิฟต์ห้าชั้นค่ะก็ตัวอย่างแรกค่ะจะเป็นโครงการค่ะชื่อว่า Private Nirvana นะคะก็คือทางโครงการค่ะมีการเลือกใช้ค่ะลิฟต์ของ Cibes ด้วยนะคะติดตั้งพร้อมเป็นงานบ้านพร้อมลิฟต์ค่ะให้กับลูกค้าเลยโดยรุ่นที่เลือกใช้ค่ะจะชื่อรุ่นว่า Voyager Elegant ค่ะความพิเศษคือนอกจากมีการเลือกในส่วนของดีไซน์ part ตัวปล่องนะคะเป็นกระจกใสค่ะแล้วก็ลูกทางโครงการมีการเลือกทางสั่งทำสีลิฟต์แบบพิเศษนะคะเพื่อให้เข้ากับดีไซน์ของตัวบ้านด้วยค่ะค่ะสำหรับตัวอย่างงานติดตั้งที่เป็นหกชั้นนะคะไซต์งานแรกค่ะ ไซต์นี้เป็นงานรีโนเวทนะคะลูกค้ามีการเพิ่มลิฟต์นะคะที่หลังโดยการที่เราเลือกติดตั้งลิฟต์ที่มีความสูงมากสุดเลยนะคะก็รุ่นที่ติดตั้งไปค่ะชื่อว่ารุ่น Voyager Elegant Air หรือ Elegant Plus ที่เรารู้จักกันเองซึ่งเขาจะมีพัดลมนะคะ built in อยู่ตรงแผงค่ะของตัว control ตัวแพลตฟอร์มค่ะแล้วก็ ชั้นหกอะค่ะก็คือจะเป็นชั้นดาดฟ้าแต่ว่า ด้วยความที่เป็นงานเพิ่มลิฟต์จริงๆจะเป็นภายนอกอาคารแต่ว่าลูกค้ามีการสร้างตัวผนังนะคะตัวปล่องลิฟต์เพิ่มเองอีกชั้นหนึ่งด้านนอกด้วยอะค่ะ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของตัวปล่องลิฟต์เนี่ยลูกค้ามีการเลือกอะค่ะฝั่ง ด้านหลังค่ะที่เรามองเห็นในส่วนของวิว part ที่อยู่ด้านหลังของตัวอาคารนะคะเป็นกระจกใสตลอดแนวค่ะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การมองเห็นตัววิวด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของแสงสว่างด้วยค่ะ ค่ะหน้างานนี้ก็เป็นหน้างานรีโนเวทอีกเช่นเดียวกันนะคะเราสังเกตว่าเราจะมีหน้างานรีโนเวทที่เป็นงาน ห้าถึงหก ชั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะโดยที่โมเดลตัวนี้ค่ะชื่อว่ารุ่น Voyager Aurora ค่ะก็คือเราสามารถเลือกดีไซน์ของตัวแผง pattern นะคะรวมถึงสีลิฟต์ได้ด้วยนะคะแล้วก็ไซต์งานเนี่ยลูกค้ามีการเจาะช่องค่ะตัวตำแหน่งลิฟต์อะค่ะให้ลิฟต์อะค่ะสามารถติดตั้งเป็นงานภายในอาคารเพิ่มเติมได้ค่ะ